ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานสายงานบริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนายสุข จันทร์เสาร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นโชค สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายสุข จันทร์เสาร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นโชค วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง นายกสมาคมวิชาชีพครู อำเภอชัยปราการ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเกียรติยศวันครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เป็นกรรมการตัดสินครูดีเด่น และครูใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลการสนับสนุนนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน และเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานของนักเรียน ในงาน ศาสตร์ ศิลป์ สืบสาน เปิดบ้านวิชาการ ชัยปราการคอนเซปต์ สองพันสิบเก้า ได้ผ่านการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านต้นโชค เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยแยกมาจากโรงเรียนบ้านห้วยไผ่ ต่อมาเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเดิมคือโรงเรียนบ้านต้นโจก เป็นโรงเรียนบ้านต้นโชค เพื่อสอดคล้องกับชื่อหมู่บ้าน และวัดที่ใช้ภาษาเขียนว่า ต้นโชค โรงเรียนบ้านต้นโชคปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม เขตบริการของโรงเรียนคือ หมู่ที่ ห้า บ้านต้นโชค บ้านใหม่หนองบัว และหมู่ที่ สี่ บ้านทา คำขวัญโรงเรียนบ้านต้นโชค มีวินัย ใฝ่หาความรู้ เชิดชูคุณธรรม วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านต้นโชค มุ่งเน้นการจัดการศึกษา ให้นักเรียนมีคุณภาพมาตรฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม ใช้ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เน้นทักษะกระบวนการคิด มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ รักสิ่งแวดล้อม และความเป็นไทย อัตลักษณ์ นักเขียนน้อยที่แข็งแกร่งและน่ารัก เอกลักษณ์ มารยาทดี มีน้ำใจ กลยุทธ์ของโรงเรียน กลยุทธ์ข้อที่หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลยุทธ์ข้อที่สอง พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา กลยุทธ์ข้อที่สาม สร้างเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ กลยุทธ์ข้อที่สี่ ส่งเสริมอัตลักษณ์ของสถานศึกษาให้โดดเด่น และกลยุทธ์ข้อที่ห้า ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านต้นโชค จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คน บุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งหมด สิบหก คน โดยมีนายสุขจันทร์เสา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นโชค ข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ผลการประเมิน หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม สร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง บริหารการพัฒนาหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม จัดระบบและนิเทศการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง บริหารจัดการงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสี่ บริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสาม เป็นผู้นำชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้า งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย งานตามนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา ครูมีการนำแนวคิด นวัตกรรม ที่เหมาะสม มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความปลอดภัย มีสื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเหมาะสม น้อมนำแนวพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การบริหารและจัดการศึกษา มีการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ที่เหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษา ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่น่าสนใจ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม นักเรียนมีพฤติกรรมสะท้อนคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตร โรงเรียนได้เน้นการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ บี บี แอล คือ การนำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสมอง มาออกแบบการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้ของเด็กแต่ละช่วงวัย โดยใช้หลักการเรียนรู้กุญแจห้าดอก โดยในทุกๆเช้าจะมีการจัดกิจกรรมเรนยิมของนักเรียนชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกาย ช่วยให้สมองสองซีก ทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดี โรงเรียนได้ออกแบบกิจกรรมให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน คือ คับซอง เป็นการนำการเรียนรู้ ผสมผสานกับวัฒนธรรมพื้นบ้านล้านนา คุณครูทุกท่านมีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อแบบใหม่ กระตุ้นความท้าทาย สิ่งที่สอนมีความหมายใกล้ตัว เชื่อมโยงกับชีวิตจริง และมีบรรยากาศการเรียนรู้ที่ตื่นตัว สนุกสนาน เพลิดเพลิน สรุปความรู้โดยใช้แผนผัง ตาราง กราฟิกออแกไนเซอร์ ทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดที่คงทน มีความสามารถในการเรียนรู้ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ พร้อมรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดที่คงทน มีความสามารถในการเรียนรู้ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ พร้อมรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตาม Best Practice ของโรงเรียนที่ว่า ลูกต้นโชค อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น เน้นวิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง